อยู่ในการอะไร ในการรักษาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ถึงคุณค่าและจะต้องหวงแหน อามัลของเราที่เราได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับก็คือการถือศีลอดที่เรากำลังเตรียมที่จะเข้าสู่ฤดูกาลอันนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รายงานว่า อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ ได้ตรัสบอกว่ากุลลุอามัลอิบนิอาดัมละฮู อัลฮัสนะตุบิอัชริอัมซาลิฮาอิลลัศศอมฟะอินนะฮูลีวะอานะอัจซีบิฮิ ในหะดีษกุดซีนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ บอกว่า อามัลของลูกหลานอาดัมทั้งหมด นะบวช ละหมาดจ่ายซะกาตทำฮัจญ์ทำซอดะกอฮ์ทำความดีทั้งหลายทั้งปวงนั้น เขาจะได้รับการตอบแทน เป็นผลงานของเขา ความดีอัลฮัสนุบิอัชริอัมซาลิฮะความดีที่เขาจะได้นั้น จะได้รับการตอบแทนเป็น10 เท่าความดีแต่ละอย่างที่ได้ทำนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มให้เป็น10 เท่าอิลลัสซอมะ ยกเว้น อามันเพียงหนึ่งเดียวก็คือการถือศีลหอมยิ่งกว่าชะมดเชียงนะที่อัลลอฮฺตะอาลา นะครับอัลลอฮฺตะอาลารักบ่าวของพระองค์ เพราะการที่เราถือศีลอดอยู่เนี่ย เราจะมีลักษณะ ที่เราเหมือนกับแปลงร่างชั่วคราว เราไม่กิน เราไม่ดื่ม ก็จะคล้ายกับมาลาอิกะฮ์แหละ นะมาลาอิกะฮ์เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาไม่กินไม่ดื่มเราเข้าสู่การถือศีลอดอดอาหารอดน้ำ อดการร่วมประเวณีกับภรรยา แล้วก็ระวังรักษาสายตาลิ้นของเรา หูของเราอวัยวะมือเท้า ทุกอย่างหัวใจของเรานั้นให้อยู่ในการคำนึง คิดถึงเฝ้าระวังนะครับใกล้ชิดกับอัลเลาะห์ตะอาลาอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นการกระทำของบ่าวตรงเนี้ย จึงเป็นที่โปรดปรานยิ่งอันหนึ่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงกับทรงรับการถือศีลอดตรงนี้เป็นงานที่พระองค์ทรงจะตอบแทนให้โดยพระองค์เองในวันกิยามะห์นะครับ ซึ่ง ในขณะที่เราถือศีลอดในรอมฎอนนะครับก็มีอามัลความดีอันมากมาย นะที่รอเราอยู่นะครับการทำอุมเราะห์ในรอมฎอนการจ่ายซะกาตในรอมฎอนการอิอติกาฟการแสวงหาไลลาตุลกัดรการละหมาดกิยามุลเลนการละหมาดตะรอเวียห์ต่างๆนานานี้นะครับมีอยู่มากมาย และพี่น้องจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับอย่าง ง่ายๆเนี่ย มัสยิด ที่ไม่ค่อยจะมีใครไปละหมาดญะมาอะห์เนี่ย ในวันธรรมดาเนี่ยนะครับพอถึงรอมฎอนนี่ ก็จะมีความเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที นะครับมีการเลี้ยงละศีลอดมีการไปทำอิบาดะห์ไปอ่านกุรอานไปละหมาดตะรอเวห์ละหมาดญะมาอะห์ เพราะคนที่ไปเนี่ย เพราะว่าถือศีลอดก็อยากจะให้การถือศีลอดนั้นสมบูรณ์แบบเป็นที่พอพระทัยจากอัลเลาะห์ตะอาลาก็ไปละหมาดญะมาอะห์ไปทำซอดากอฮ์ไปเลี้ยงอาหารคนถือศีลอดในมัสยิดมันก็กลายเป็นว่าเป็นจุดนัดพบ เป็นที่ที่ ดีที่สุดอันหนึ่งในชีวิต ก็คือที่มัสยิด นะครับ แล้วก็ สิ่งดีๆจะตามมามากมาย อัลเลาะห์ตะอาลานั้น ได้กำชับ ให้บ่าวของพระองค์พวกเราทั้งหลายนะครับ ให้มั่นอยู่ในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์จนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ นะบอกว่าวะบุดร็อบบะกะฮัตตายะติยะกัลยะกีน เจ้า จงอิบาดะห์ ต่อพระผู้อภิบาลของสุเจ้า ฮัตตายะติยะกัลยะกีน จนกว่า อัลยะกีนยะเกน อัลยะกีนตัวนี้หมายถึงอัลเมาต์ แปลว่าความตาย จะมายังเจ้า จงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ นะ จนกว่า ความตายจะมาถึง จนเฮือกสุดท้ายนะครับอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาและจงหวังในเราะห์มัตของอัลลอฮ์ตะอาลา นะอัลลอฮ์ตะอาลาได้ ฝากให้บ่าวของพระองค์นั้น นะว่าพระองค์นั้นทรงมีพระเมตตาอย่างมากมาย อัลลอฮ์สั่งห้ามเราไม่ให้ทำอะไรลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ ห้ามเราเด็ดขาดเลยบอกว่าเจ้าทั้งหลายอย่าสิ้นหวัง นี่เป็นคำสั่งห้ามจากอัลเลาะห์ตะอาลานะครับห้ามไม่ให้เราท้อแท้ ห้ามไม่ให้เราสิ้นหวังจากเราะห์มัตของอัลเลาะห์ตะอาลาลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซุนูบะญะมีอาเพราะว่าแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะทรงให้อภัย ความผิดของบ่าวทั้งหลายที่สำนึกผิดเนี่ยได้ทั้งหมด อัลลอฮ์เมตตาขนาดไหน ผมอยากจะเล่าเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ได้ฟังจาก ท่านเชคอับดุลรัซซัก ซึ่งเป็นลูกของเชคอับดุลมุฮซินเนี่ย ที่ ได้กล่าวถึงอยู่เนี่ย บอกว่า มีเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่มีชีวิตอยู่ปัจจุบันเนี่ย เขาป่วยเป็นโรคมะเร็ง นะครับ ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ภายในท้องเนี่ย ก็พอจะมีเงินมีทองนะครับไปรักษาตัวตามโรงพยาบาลไปที่หมอที่มีความชำนาญในเรื่องโรคจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยไปพบแพทย์ที่ประเทศจอร์แดน นายแพทย์ก็แนะนำชายคนนั้น ผู้ป่วยเนี่ยบอกว่า ท่านอย่าเสียเวลา ท่านอย่ามัวเสียทรัพย์สิน ในการไปรักษาไปตะเวนหาหมอหาอะไรอยู่เลย ควรจะใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายเนี่ยให้มีค่าที่สุด นะ แล้วหมอผู้นั้นก็แนะนำนะแนะนำผู้ป่วยคนนั้นน่ะที่เป็นมะเร็งเนี่ย บอกว่า ท่าน ควรจะไปมักกะห์ เดินทางไปมักกะห์ไปขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาไปทำอิบาดะห์ไปขออภัยโทษไปดื่มน้ำซัมซัมไปขอดุอาให้มากๆขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงให้รักษาอย่าท้อแท้แล้วก็ให้มีอะไร ฮุสนุซันนิบิลลาห์ให้เรามีทัศนคติที่ดีต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ว่าเราจะเป็นอะไรยากดีมีจนอะไรนั้นไม่ได้แปลว่าอัลลอฮ์เกลียดเรา เราจะแย่เราจะป่วยไม่ได้แปลอัลลอฮ์ลงโทษเราโกรธเราเสมอไปอัลลอฮ์รักเราก็ได้ นะ มองอัลลอฮ์ตะอาลาในแง่ดีเสมอ ชายคนนั้นก็ปฏิบัติตามเดินทางไปมักกะห์ ไปทำละหมาดทำอิบาดะห์ดื่มน้ำซัมซัม ผลออกมาดังนี้ครับ สัปดาห์แรก ชายคนนั้น มีอาการหายปวด ในลำไส้ในท้องเนี่ยหายปวด สัปดาห์ที่สอง จากก่อนหน้านั้นเนี่ยกินอะไรไปแล้วมันอาเจียนมันไม่รับ เพราะอาการมะเร็งเนี่ย ปรากฏว่าเริ่มกินอาหารได้ ไม่อาเจียนไม่มีการปฏิเสธของลำไส้หรือว่าภายใน พอสัปดาห์ที่สามเนี่ย ลำไส้เริ่มสะอาด จนกระทั่ง1 เดือนผ่านไป เขาก็เดินทางกลับไปพบแพทย์ที่จอร์แดน เพื่อให้ตรวจอีกครั้งหนึ่ง หมอที่จอร์แดนบอกว่ามาชาอัลลอฮ์ ลำไส้ของท่านเนี่ย ตอนเนี้ยมันสะอาด เหมือนลำไส้ของเด็กทารกก็คือไม่มีโรคเชื้อมะเร็งเหลืออยู่เลยอัลฮัมดุลิลลาห์ นี่เป็นเพราะอะไรเพราะเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาใช่ไหม ยาอะไรหมออะไรโรงพยาบาลอะไรนั้นสุดท้ายเนี่ย บางทีบอกว่าเอาเสียไป2 ล้านผ่าตัดเสร็จไม่กี่วัน ถึงอาจารย์ เปลี่ยนไต เสียเงินบางคน3 ล้านก็เอา รอจนกระทั่งเปลี่ยนไต2 ล้าน3 ล้านเปลี่ยนไม่ได้กี่เดือนไม่ได้กี่ปีตาย นะครับ แต่บางคนเปลี่ยนไตโดยไม่ได้เสียเงินอัลเลาะห์ตะอาลาให้ เลิกฟอกไต ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในอำนาจของอัลเลาะห์ตะอาลาเพราะฉะนั้นความหวังของเราจากเราะห์มัตของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นต้องมีตลอดเวลา การมองอัลเลาะห์ตะอาลาในแง่ดีเสมอนั้นเป็นหน้าที่อยู่ในสำนึกของเรานะครับเราจะต้องมีการสำนึกอยู่เสมอว่าเรานั้นมีความผิด อิสติฆฟาร์ให้มากๆแล้วจะเป็นที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาโดยเฉพาะเตรียมตัวเข้ารอมฎอนเตรียมตัวการทำอิบาดะห์นะครับแล้วก็ ระวังรักษาอวัยวะของเราเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่า ดวงตาของเราข้างหนึ่ง เป็นเนียมัต ไม่สามารถจะเอาอะไรมาทดแทนหรือความดีได้ การที่เราจะอยู่กับอัลเลาะห์ตะอาลาตลอดชีวิตก็ไม่สามารถที่จะไปตีค่าเท่ากับดวงตาข้างหนึ่งซึ่งเป็นเนียมัตของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ให้กับเราได้เลย เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าสวรรค์นั้นไม่ได้เข้าสวรรค์เพราะอามัลของเรา แต่เพราะเราะห์มัตของอัลเลาะห์ตะอาลาพี่น้องจำไว้ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่นบีบอกไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเราก็หวังแล้วก็ ให้เราปรารถนาให้จริงจังแล้วก็มุ่งหวังไปสู่การอะไรครับการเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ตะอาลาให้เต็มกำลังความสามารถ และจะได้กลับไปหาอัลเลาะห์ตะอาลาในสภาพที่อะไร หัวใจที่บริสุทธิ์ปลอดภัยนะครับอินชาอัลลอฮุตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซา واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم ครับสุดท้ายนี้ก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานความสำเร็จ ให้กับ งานอันนี้นะครับให้กับท่านอิหม่ามคณะกรรมการมัสยิดทุกท่านและก็ตอบแทนความดีให้กับพี่น้องทั้งหลายที่เสียสละมามีส่วนร่วมในงานนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับยะดากัลลอฮุค็อยรอนนะครับจากอาจารย์ อับดุลลอฮ์แดงโกเมนนะครับ ท่านได้ ปาฐกถานะครับ หัวข้อพิเศษ นะครับเกี่ยวกับเรื่องการ ถือศีลอดนะครับ ก็อีกไม่กี่วันนะครับก็จะเข้าเดือนรอมฎอนนะครับพี่น้องก็ อัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอพรจากอัลลอฮ์ให้อยู่ถึงเดือนรอมฎอนปีนี้นะครับทุกท่านเลยนะครับ ครับก็ เดี๋ยวเราจะทำการละหมาดดุรีก่อนนะครับอีกไม่กี่นาทีก็เดี๋ยวจะทำการอาดานนะครับตอนนี้ หลังจากละหมาดดุรีเสร็จนะครับก็จะมีคณาจารย์จากชมรมอัส Salafiyoon นะครับ นำโดยอาจารย์อิสหาก พรหมณีอาจารย์คอลิดปานตากูล อาจารย์อับดุลลุดดีนบินกอเซม อาจารย์ดาวุรอมานนะครับ จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่องนะครับ อะไรอะไรก็บิดานะครับ ใครว่านะครับอันนี้หัวข้อนี้พี่น้องก็ลองฟังกันดูศึกษากันดูนะครับว่า บรรดาคณาจารย์ จะบอก จะสอนเราว่ายังไงบ้างนะครับบางคนก็ไม่รู้ว่าไอ้บิดาเนี่ยคืออะไร นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคณาจารย์ดูนะครับก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ เรามีงานจัดงานกันในกลางภาคกลางวันนะครับ ก็อาจจะ ร้อนไปนิดหนึ่งนะครับซึ่งทางคณะกรรมการนะครับ ก็ปรึกษากันคร่าวๆนะ ว่าจะต้องต่อโรงอันนี้ขึ้นมาอีกนะครับก็ต้องใช้งบอีกประมาณหลายแสนบาทนะครับ เพราะโรงอันที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ก็งบประมาณก็ 5-6 แสนนะครับ เราก็จะทำต่อเติมมาต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ ถ้าอัลลอฮ์ ทรงประทานริสกีให้กับมัสยิดนะครับ ซึ่งพี่น้องเราได้ร่วมกันบริจาคคนละ100 200คนละ10 บาท20 บาทบางคนก็500บางคนก็1,000ครับ แล้วก็บรรดา ร้านค้าต่างๆนะครับก็มอบทั้งทุนทั้งกำไรให้กับมัสยิดนะครับซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์ ปีที่แล้วเราก็ได้ เงินพอประมาณนะครับได้ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับเราก็จัดไว้เป็นค่า ครูสอนฟัดดูอีนนะครับก็ประมาณปีละ100,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ ซ่อมบำรุงนะครับในสิ่งที่มันชำรุดทรุดโทรมนะครับแล้วก็ เราก็จะพัฒนากันเรื่อยๆไปนะครับพี่น้องมาแต่ละปีแต่ละปีเราก็จะให้เห็นว่าเงินของพี่น้องนะครับที่บริจาคกันมานะครับ ไม่ไปไหนนะครับซึ่งทางมัสยิดนั้นทางท่านอิหมัมทางคณะกรรมการนะครับ รวบรวมเงินหลังจากเสร็จงานนะครับก็จะเอาเข้าบัญชีกลางนะครับเข้าบัญชีของมัสยิดอ้าซาซุ้ลอิสลามเลยนะครับซึ่งจะมีคณะกรรมการ3ท่าน นะครับมาเบิกจ่ายนะครับหนึ่งในนั้นก็มีต้อง มีอิหมัม1ท่านนะครับแล้วก็มีเหรัญญิก1ท่านนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการอีก1ท่านนะครับซึ่งจะมาเซ็นกันให้รับทราบกัน3คนคนใดคนหนึ่งเซ็นก็ไม่ได้นะครับอิหมัมจะไปเซ็นคนเดียวเบิกมาก็ไม่ได้นะฮะต้อง3ท่านถึงจะ ธนาคารถึงจะให้เงินเบิกมาเพราะฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้ว่ามัสยิดอ้าซาซุ้ลอิสลามนั้นโปร่งใสนะครับไม่มี เงินที่ว่าพี่น้องบริจาคมานั้นจะเล็ดลอดไปทางอื่นหรือว่า มีการคอร์รัปชันกันเกิดขึ้นนะครับพี่น้องสบายใจได้เลยนะฮะ แล้วก็ เงินที่เราเอามานั้นเราก็ ส่งเด็กนักเรียนนะครับปีนี้ส่งไป1คนนะครับ คือเด็กชายฟาดินนะครับ ไปเรียนคลอง19ซึ่งทางมัสยิดนั้นจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับยกเว้นเรื่อง กินรายวันเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นคือทางมัสยิดจะออกให้ค่าเสื้อผ้าค่าเทอมค่าต่างๆมัสยิดจะออกให้ก็เอาเงินของท่านนี่แหละนะครับที่ท่านบริจาคมานั้น บริจาคแล้วก็ เอาไปให้ส่งเด็กนักเรียนเรียนหนังสือนะครับซึ่งเป็นศอดะกอฮ์ญาริยะห์ที่ไม่มีวันจบสิ้นนะครับพี่น้องก็จะได้ผลบุญไปตลอด ถึงแม้ว่าชีวิตจะดับลงไปแล้วแต่เด็กคนที่เราส่งเสียเรียนนะครับยังมีชีวิตแล้วก็ดำเนิน ในเรื่องของศาสนาเราก็จะได้ผลบุญติดไปจนกระทั่งอยู่ในหลุมกุโบนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้ว่ามัสยิดนั้นมีจุดประสงค์นะครับ ที่จะจัดงานน้ำชาการกุศลนั้นเพื่ออะไรนะครับเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ทำการอาดานะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เวลาผมก็จะ ขออาศัยนี้ประชาสัมพันธ์ต่างๆให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับ ครับทางบ้านนะครับเราก็มี อาหารไว้ต้อนรับนะครับให้กับพี่น้องนะครับ มีมัตตบะนะครับมีข้าวโพดคลุกเนยขนมปังสังขยา ขนมหม้อแกง นะครับมีโรตีนมสด มีไก่ทอดมีหอยทอดมีต้มเครื่องในวัว แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงสังขยานะครับน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับเฟรนช์ฟรายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแล้วก็สลัดโรนะครับกระเพาะปลาข้าวเนื้อแดงเนื้อแกว่งนะครับเนื้อย่างโคขุน ไก่ย่างนมสด นะครับซาลาเปาป๊อปคอร์น รวมมิตร มีน้ำพันมีน้ำอิตาเลียนโซดานะครับใครที่อยากจะกินน้ำที่มัน ไม่ใช่น้ำขวดนะครับ แกงเขียวหวานเนื้อนะครับปลาไหลแกงเผ็ดปลาไหลนะครับอันนี้เป็นขึ้นชื่อของมัสยิดอ้าซาซุ้ลอิสลามนะครับปลาทอดมัน ผัดโป๊ยเซียนนะครับผัดโป๊ยเซียน ซุป ตีนวัวและซุปขางัวนะครับ ปลาหมึกย่างยำลูกชิ้นข้าวหมกไก่ ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับข้าวผัด กะเพราเนื้อติดมันนะครับแล้วก็มีขนมคัพเค้กนะครับน่ารักน่ารักสวยๆอร่อยนะครับผมไปชิมมานะครับขนมจีบไก่ขนมจีบปูอัดนะครับ อันนี้เขาก็ขึ้นชื่อนะครับเรื่องขนมจีบนะฮะ แล้วก็มีเนื้อสเต๊ะนะครับเนื้อสเต๊ะนี่ก็ที่ผมไปชิมเนื้อนุ่มนะครับรสชาติอร่อยครับ ถ้าผมพูดนี้ จะไม่เห็นภาพนะครับลองมาชิมกันดูนะ เนื้อสเต๊ะนะครับเจ้านี้เขาอร่อยนะครับ